สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ เวลาก็ประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ บลูละกูนสองนะครับ เมืองวังเวียงนะครับ ค่าเข้าชมก็คนละ สองหมื่น กีบนะครับ เป็นเงินไทยก็ประมาณ สามสิบ บาทนะครับ บลูละกูนสองนะครับ ผมเพิ่งมาที่นี่ครั้งนี้ครั้งแรกนะครับ ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งนะครับ ที่ น่ามาเที่ยวชมนะครับ ขึ้นชื่อของวังเวียงนะครับ ก็คือ บลูละกูนนะมีบลูละกูนหนึ่งบลูละกูนสอง บลูละกูนสามนะครับ แล้วก็ ผาน้ำใสนะครับ อันนี้จะเป็นบลูละกูนสองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับ ตรงนี้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะมากนะครับ ผมมาผมเจอแต่ฝรั่งนะครับ ตรงนี้ ที่เมืองวังเวียง ฝรั่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ อีกเมืองหนึ่งนะครับ ของเรา เมื่อวานเราไปที่เมืองเฟืองนะครับ เมืองเฟืองนี่ ส่วนใหญ่เจอแต่คนไทยนะครับ แต่พอมา บลูละกูนนะครับ เมืองวังเวียงนี่ ส่วนใหญ่เจอแต่ฝรั่งนะครับ คนไทยก็มีนะครับ แต่ว่า ฝรั่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ บรรยากาศ ร่มรื่นมากนะครับ เหมาะกับการ พักผ่อนหย่อนใจนะครับ บรรยากาศดีมาก ค่าเข้าชมก็ไม่แพงนะครับ สองหมื่นกีบเนี่ย ก็คือ สามสิบบาท โอ้ น้ำใสมากนะครับ บลูละกูนสองเนี่ย น้ำใสมากเลยนะครับเนี่ย อ๋อ มีให้ที่ให้กระโดดน้ำนะครับ สำหรับบลูละกูนสองนะครับโน่นครับ มองเห็นไกลๆนะครับ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็โดดลงมานะครับ ส่วนนี้ตรงนี้เป็น ตัวสไลเดอร์นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับเป็นสไลเดอร์นะครับ ขึ้นไปฝั่งด้านบนนะครับ ฝั่งด้านบนแล้วก็สไลด์ลงมานะครับ นี่ครับคือ background ของ blue lagoon สองนะครับ เทือกเขาสวยงามมากนะครับ ฝั่งลาวนี่คือธรรมชาตินี่คือค่อนข้างจะสวยนะครับสวยงามเลยแหละ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวแนะนำนะครับ เมืองวังเวียงนะครับ ตรงนี้ เดินทางสะดวกสบายมากนะครับ จากนครหลวงเวียงจันทร์นี่ก็ ขึ้นทางด่วนนะครับวิ่งมาถนนดีมากนะครับ ที่จะมาวังเวียง ถ้ายิงตรงมาที่วังเวียงถนนดีนะครับ จากนครหลวงเวียงจันทร์ มา เมืองวังเวียงนะครับ น้ำใสมากนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะนะครับ มีทั้งคนไทยแล้วก็ฝรั่งนะครับ น้ำสุดยอดนะครับน้ำใส น้ำสีเขียวมรกตนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ มีปลาด้วยนะครับน้ำ บรรยากาศดีมากนะครับ บลูละกูนสอง ธรรมชาติสวยงามมากนะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวแนะนำนะครับเนี่ยบลูละกูนสองเนี่ย สุดยอดเหมือนกันนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับสวยงามนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมเรื่อยๆนะครับ คึกคักนะครับเมืองวังเวียง อันนี้ก็เป็นฝรั่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเรามาที่ วังเวียงเนี่ยฝรั่งค่อนข้างจะเยอะนะครับ ที่วังเวียงกับหลวงพระบางนะครับ เมื่อวานเราไปเมืองเฟืองนะครับ เมืองเฟืองฝรั่งก็มีแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ โอ้ ฝั่งด้านขวามือก็เป็นฝรั่งนะครับ ฝรั่งเยอะนะครับเมืองท่องเที่ยว เมืองวังเวียง ฝรั่งเยอะนะครับเมืองวังเวียงเมืองท่องเที่ยวนะครับ มองไปทางไหนก็เจอแต่ฝรั่งนี่แหละ เป็นฝรั่งกับคนไทยนะครับ วิวสวยงามมากนะครับ บลูละกูนสอง
เออปักเป้า บอกฝรั่งนะไม่โดดก็ลงมาเถอะ
ไปไป ไป ลงมากับหลานเลย เร็วๆลงมากับหลานเลยเร็ว
โอ้ น้ำกระจายนะครับ เป็นจุดไฮไลท์นะครับ จุดเด่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่ฝรั่งจะกระโดดบ้างนะครับ พี่ฝรั่งยังไม่โดดนะครับ <laughs>
โอ๊ะโอ๊ะเอาแบบโดดขึ้นไปบนเลย กระโดดขึ้นมาแล้วลงมาเงี้ย แล้วก็เอาหัวลง แล้วมึงจะถือกล้องทำไมวะ
ก็ไม่รู้ใครจะโดดนะครับระหว่างคนไทยกับฝรั่งนะครับ
ไปอย่ายืนนานเชื่อกู ลงมาเลย ไปลงมาเลยเดี๋ยวกลัว ลงมาเลยโดดโดด
โดดเลย เดี๋ยวนะไปไป
คึกคักนะครับที่บลูละกูนสองนะครับเมืองวังเวียงนะครับ
เต็มเลย
ไอ้สัตว์ข้างล่างเมมเต็มแล้ว
อ้าวโอ้ เรียบร้อยครับน้ำกระจายเลยครับ บรรยากาศดีมากนะครับสำหรับ อ่าบลูละกูนสองนะครับ
ไม่ไหวเข้าฝั่งโน้น
บรรยากาศดีมากมาเย็นๆนะครับผมว่ามาตอนเย็นก็โอเคนะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลา สี่โมงนะครับสี่โมงเย็น คึกคักนะครับบรรยากาศคึกคักมากเลย สถานที่ท่องเที่ยวของเมืองวังเวียงนะครับ
แค่โดดเฉย
ไม่เป็นไรถ้าไม่ไหว ไม่ไหว
น้ำใสมากนะครับ น้ำเป็นสีฟ้านะสวยงามมากเลย ตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ บลูละกูนสอง เมืองวังเวียงนะครับ ก็มีป้ายเตือนนะครับเป็น อ่า ด้านบนก็จะเป็นภาษาลาวนะครับปลอดภัยไว้ก่อน ด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษ อ่าอันที่สามจะเป็นภาษาจีน อันที่สี่น่าจะเป็นภาษาเกาหลีนะครับผมเข้าใจว่าอย่างนั้น บรรยากาศโดยรอบๆนะครับเดี๋ยวผมพาถ่ายบรรยากาศโดยรอบ คึกคักนะครับบรรยากาศคึกคักมากเลย เมืองวังเวียงนะครับ พาเดินดูรอบๆนะครับ ดูบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวพาดูน้ำที่ไหลลงมานะครับ คือน้ำใสมากนะครับ บลูละกูนสองเนี่ย สวยงามมากนะครับ ธรรมชาติสร้างสรรค์ นี่คือความเป็นความงามของฝั่งลาวนะครับ ธรรมชาติฝั่งลาว น้ำใสมากนะครับ ตรงนี้เขาห้ามลงเล่นน้ำนะครับ มีป้ายเตือนไว้นะครับ ห้ามลงเล่นน้ำ ฝั่งโน้นก็จะมีป้ายนะครับ ธรรมชาติถ้ำอ่างทองนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ ถ้าเป็นป้ายถ้ำอ่างทอง ธรรมชาติถ้ำอ่างทองนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นหินนะครับ ภูเขาตัวไอ้เมืองวังเวียงนี่ ก็เป็นอีก ภูเขาหนึ่งที่สวยนะครับ แบ็คกราวด์ด้านหลังเนี่ยเวลาเรามาเที่ยวมาวังเวียงเนี่ย จะเห็นภูเขาอยู่ด้านหลังของเมืองนะครับ สวยงามมากนะครับ มองไกลๆก็จะเห็น เป็นในลักษณะอย่างนี้แหละ เป็นหินแบบนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ ผมจะพาเดินดูรอบๆนะครับ ของบลูละกูนสองนะครับ ตรงนี้ป้ายจะบอกว่า ทางไปขอพร จากองค์ฤาษีนะครับ เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ ผมก็อ่านได้บ้าง อ่านไม่ได้บ้างนะครับ ภาษาลาว แต่ผมเข้าใจว่า หมายความว่าอย่างนั้นนะ ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ องค์ฤาษีน่าจะเป็น ฝั่งด้านโน้นนะครับ ฝั่งด้านโน้นนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เป็นองค์ฤาษีนะครับ อ่ะผมจะลองอ่านดูนะครับอันนี้จะเขียนว่า สถานที่ขอพร จากองค์ฤาษี สมปรารถนานะครับตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ ภาษาลาวผมก็อ่านได้บ้างอ่านไม่ได้บ้างนะครับ เดาๆเอานะครับ ว่าเขียนประมาณไหน เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศให้ดูรอบๆนะครับวนกลับไปเรื่อยๆครับ จะได้เห็นบรรยากาศได้หลายมุมนะครับ สำหรับ blue lagoon สองนะครับ การเดินทางก็สะดวกนะครับจากเมืองวังเวียงมา ก็ตั้ง จี พี เอส มานะครับ แต่ก็ต้องดูดีๆนะครับต้องมาข้ามที่สะพานแดงนะครับ สำหรับรถยนต์นะครับ เพราะว่าถ้ามาตาม จี พี เอส เนี่ย มันจะพามา สะพานอีกแห่งหนึ่งนะครับ แล้วสะพานตรงนั้นน่ะมันมันพังนะครับ รถยนต์ข้ามไม่ได้นะครับ ข้ามได้เฉพาะ คนแล้วก็รถจักรยานแล้วก็ รถจักรยานยนต์นะครับ รถใหญ่นี่ห้ามข้ามนะครับ บรรยากาศ เดี๋ยวผมพาเดินดูอีก ฝั่งหนึ่งนะครับของเมือง วังเวียงนะครับ บลูละกูนสอง พาดูบรรยากาศโดยรอบๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะ สี่โมงกว่านะครับตอนนี้ สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็เป็นคนไทยกับฝรั่งนะครับ ส่วนนี้ ไทยกับฝรั่งที่มาเที่ยวนะครับ
ไม่ได้ว่ายน้ำนานนะ
ไม่มีที่นั่งแล้วค่ะ
จะเป็นฝรั่งนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าเมืองวังเวียงเนี่ย ฝรั่งมาเที่ยวกันเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งนะครับของ blue lagoon สองนะครับ
장애로 물에 대한 장애가 있는 게 맞는 거죠. 네, 네, 그 예전에 그리고 그 학교 교육이
อ๋อฝั่งนี้มา เป็นตัว zipline นะครับ zipline ให้โหนสลิงลงมานะครับแล้วก็ โดดน้ำตรงนี้นะครับ อ๋อฝั่งนี้ก็โอเคนะครับฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกัน สำหรับใครจะ มาเล่นสลิงนะครับเล่น zipline โหนสลิงตรงนี้นะครับ โหนตัวแล้วก็ ปล่อยตัวตรงนี้นะครับ ตรงกลางๆนะครับกลางบ่อน้ำ ก็จะมีขั้นไว้นะครับ น้ำใสมากนะครับ น้ำเป็นสีฟ้าด้วย บลูละกูนสองนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้นะครับ พี่ฝรั่งโหนมาแล้วครับ ป้ามน้ำกระจายครับผม นะ อีกคนหนึ่งกำลัง ดึงสลิงกลับนะครับ สวยงามนะครับสำหรับ blue lagoon สอง ก็เป็นอีกอ่า ที่เที่ยวอีกที่หนึ่งนะครับ ที่ฮิตฮอตของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่มาเที่ยว อ่าวังเวียงนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาเที่ยวก็แนะนำนะครับ มาเที่ยวที่เมืองวังเวียงนะครับ โอ้ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะ สิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับผม โอเคนะครับ ผมสวัสดีครับ